สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศจัดงานวันคล้ายวันเกิดของผมนะครับ จัดภายในบ้านครับ อันนี้แม่บ้านมากรวดน้ำครับ ใส่บาตรเมื่อเช้าครับ ยังไม่ทันได้กรวดน้ำ วันนี้ก็ให้ชมบรรยากาศเลาะๆบ้านก่อนครับผม อลังการงานสั่งแล้วครับ สี่สิบห้าขวบแล้วครับ มานั่ง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันครบรอบวันเกิดคุณดอนอายุ สี่สิบสี่ ปีเต็ม
เพิ่ง สี่สิบสี่ ขวบครับ
ค่ะ ก็ให้ปักเค้กเพิ่มอีกหนึ่งปีเป็น สี่สิบห้า อ่ะ คุณดอนจุด วันนี้ก็
อายุไม่เท่าไหร่ต้องใส่แว่นครับ ขอทุกท่านมีความสุขนะครับ
ก็ขอให้คุณดอนมุนมัง จงมีสุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดสมความปรารถนา ทำสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับชีวิต แล้วก็มีแต่สิ่งดีๆตลอดไป Happy Birthday ค่ะ
ครับ แล้วขอบคุณที่รักด้วยนะครับ ที่ซื้อเค้กวันเกิดให้ผม ขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ ปกติแล้วไม่ค่อยอยากมานั่งเลยค่ะ เพราะว่าอายรูปร่างตัวเอง
สวยงาม <laughs> สวยงามมากๆแล้ว
มันสมบูรณ์พูนสุขเกิน โอเคก็เดี๋ยวจะลอง
<laughs>
Happy Birthday
เป็นวันเกิดเล็กๆภายในครอบครัวนะครับ
ครอบครัวนะคะ ไม่ได้จัดอะไรมากมาย
ไม่ได้มีอะไรที่อลังการมากมาย
เช้าก็ทำบุญใส่บาตร เราเน้นการทำบุญใส่บาตร
ครับ ประมาณนี้แหละครับ
แล้วก็ขอพรจาก จากแม่จากคนที่เรา
คุณบิดามารดา
นับถือแล้วก็
ครับแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
ที่เราพึ่งพาอาศัยอยู่ทุกวันนี้ครับ
เอาเดี๋ยวอธิษฐานก่อนเย็นๆ แหม ประมาค่ะ
<laughs> สาธุ สาธุ
คิดสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ
ขอ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครอง คิดสิ่งใดทำการสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ ขออย่าได้มีโรคภัยไข้เจ็บ และภัยอันตรายหรืออุปสรรคใดๆมาเบียดเบียนกีดขวางเลย ขอให้เพื่อนๆพี่น้องทุกคนทั้งที่เพื่อนใหม่และเพื่อนเก่าที่มาเข้ามารับชมครับ ให้ประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกประการภายในครอบครัวครับผม ขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชมช่องเล็กๆของผมครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีมีสุขครับผม
สาธุสาธุ
สวัสดีคร
โชคัดีทุกคนนะคะ
บ
ขอให้มีความสุขค่ะ
ครับสวัสดีครับ กินเค้กด้วยกันครับ
อือหือ <laughs> stop ยังเอาจะตัดกันสิอะ
ไม่เป็นไรมัน อุ้ยคุณต้องมาตัดตัดได้แบบ
คุณนี่ต้องเป็นคนตัด
ทำแน่
นี่เราออกมาข้างหน้านี่เพราะว่าเออหันเค้กไปทางคุณก็ได้เออนี่อย่างเงี้ยจะตัดให้แม่ แล้วก็ตัดให้แม่สมพิษชิ้นหนึ่ง
อ่ะ นี่คุณเอาขาตั้งกล้องมามาฝั่งนี้ ผมก็ได้ เอาตรง
ก็ตอนนี้ก็เป็นการตัดเค้กนะคะก็ตัดให้ ให้แม่คุณดอนหนึ่งชิ้นแม่อยู่แล้วก็แม่สมพิษคุณแม่ของบีนะคะแล้วก็
สวยงามมากๆครับ
ค่ะแล้วก็ที่เหลือก็ตัดให้หลานหลาน
มาดูใกล้หน่อย
มีหลานอยู่กับแม่อยู่สองคนก็ตัด
ครับ
ตัดเป็นชิ้นใหญ่ไปเลยก็ได้แล้วเดี๋ยวให้เขาไปแบ่งกัน
อ่าโอเคมากินด้วยกันนะครับเพื่อนๆ
ค่ะ
เอากันเนาะ ต้องออก
เอาออกเลยก็ได้ไม่เป็นไรออกเลยวางเนี้ยเออ
เครื่องประดับเยอะแยะเลยครับ
อ้าวโทรศัพท์เข้า
ปิด
stop นะ
ปิดเออต่อไป ใครวะ